โอเคครับ กลับเข้ามาที่หน้าเกมบาคาร่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาใช้สูตรเทคนิคนี้ดูนะครับ ที่กล่าวมาต้นคลิปแล้วนะครับ แล้วก็อธิบายให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่าไอ้สูตรเนี้ยนะฮะมันจะทำกำไรให้เราได้จริงไหมนะฮะจริงแท้แค่ไหนนะครับ จะได้มากหรือว่าจะได้น้อยหรือว่าจะเสีย เดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับโอเคนะครับ เริ่มต้นที่ไม้แรกนี้นะฮะ เริ่มต้นที่ไม้แรกนี้นะครับ ผมประเดิมไปที่ Banker สามสิบ บาทนะฮะ อ่า ท่านผู้ชมคงไม่สงสัยนะครับว่าทำไมต้องลง สามสิบ บาท เพราะว่าไม้หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราจะลงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนเรานะครับ วันนี้ผมพกทุนมาที่ สามร้อย บาทนะครับ เอาใจสำหรับใครที่มีทุนน้อยแต่ว่าอยากได้กำไรนะครับ หลัก ห้าหกร้อย นะครับ หลักพันนะวันนี้เดี๋ยวพามาชมกันนะฮะ อ่า โอเค เจ็ดแต้มนะฮะ ไม้แรกนี้นะครับผมได้ไปนะครับ ห้าสิบแปด บาทนะครับทำไมผมถึงได้ ห้าสิบแปด บาทท่านผู้ชมนะงงไหมนะครับ เพราะว่าถ้าหากลงมา Banker นะครับ ตัว Banker นี่มันจะหัก หนึ่ง ต่อ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ถ้าหากสมมติว่าเราลงไป หนึ่งอ่ามันมันมันจะหักให้เราประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า ของเงินลงทุนนั่นแหละนะฮะ เออประมาณนี้นะครับ โอเค ไม้ที่สองนี้ลงไป Player สามสิบ บาทนะครับ วันนี้ผมจะไม่ค่อยได้อ่านกราฟเท่าไหร่นะครับ ผมจะเน้นลงทุกไม้ครับท่านผู้ชม อ่า ผมจะเน้นลงทุกไม้นะฮะ ให้ดูอะไรนะครับ ให้ดูว่าถ้าหากเสียเนี่ยมันจะเสียได้สักเท่าไหร่เชียวนะฮะ เราก็จะได้สักเท่าไหร่เชียวประมาณนี้นะฮะ เขาได้เจ็ดนะครับ ผมต่ำมากๆเลยนะฮะ เอาไปใช่ ผมได้เจ็ดนะครับ เขาได้เก้าเออนะครับ ดูผิดนะ ให้ตายเถอะ ผมนึกว่าผมลง Banker นะครับ ผมก็ลง Player นี่หว่าเมื่อกี้เนี่ยนะโอเค ผมเสียนะครับ ไม้สองนี้ผมเสียนะครับ ไม้หนึ่งไม้สองไม้สามลงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน วันนี้ผมพกมา สามร้อย บาท สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนั่นคือ สามสิบ บาทครับท่านผู้ชม โอเค เราไปกันต่อที่ไม้สามครับ ดูทีท่าแล้วเนี่ยเพ Banker มายาวจังเลยนะ Banker มายาวมากนะ โอเค ต่อ Banker แล้วกันนะฮะ อีกสัก สามสิบ บาทนะฮะ ไม้ที่สามนี้นะฮะ อ่า เป็นยังไง เขาป๊อก เอ้ย เขาไม่ป๊อกว่ะ เขาไม่ป๊อกนะท่านผู้ชม เรามีสิทธิ์ลุ้นนะฮะ โอเคนะครับ ผมได้หกนะครับ ไม้ที่สามผมได้นะครับ เท่ากับตอนนี้ผมได้สองเสียหนึ่งนะครับ ได้กำไรมา ยี่สิบเจ็ดจุด อ่า ยี่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เพราะว่ามันได้ทาง Banker ไง มันได้ทาง Banker นะครับ เพราะว่ามันหัก หักเพื่อไปจ่ายค่าคอมเรานะฮะ เราจะได้ค่าคอมจากการเล่นบาคาร่านะท่านผู้ชม ไม่ใช่เราไม่ได้นะ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นยอดได้เสียท่านผู้ชมนะครับ ยอดได้เสีย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของยอดได้เสียโต้ไปโต้กลับนี่แหละนะฮะ โอเค ไม้ที่สี่นะฮะ ไม้ที่สี่มาที่ Banker นะครับ ตอนนี้เราไปไม้ที่สี่แล้วนะครับ ไม้ที่สี่ไม้ที่ห้านี้เราจะเพิ่ม bet นะฮะ เพิ่ม bet ไปที่อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน สามร้อย บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ หกสิบ บาทนะ ไม้ที่สี่แล้วนะ โอเคนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ ได้มาไม้ที่สี่นะครับ ถ้าหากท่านต้องการได้เงินเต็มนะครับ ของเวลาหากท่านจะลงแบงอ่าท่านจะลง banker ใช่ไหมท่านต้องการได้เงินเต็ม ท่านก็ไปคลิก no com นะฮะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่ง ถ้าหากสมมติว่าท่านลง banker แล้วท่านเกิดได้ แต่ได้ในที่นี้ของท่านนั่นคือท่านได้ หก แต้ม มันจะมีกรณียกเว้นนั่นคือ หก แต้มนะครับ ถ้า หก แต้มท่านจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่ท่านลงทุน อ่า ที่ท่านลงไปนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าท่านลง หกสิบ บาท ท่านก็จะได้กลับคืนมา หกสิบ บาท แล้วก็อีก สามสิบ บาทที่ที่ได้มาประมาณนี้นะฮะ ท่านจะไม่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เต็มนะ ถ้าหากสมมติว่าได้ หก แต้ม ประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ให้ไปเถอะค่าคอมสรุปแล้วก็เข้าเราอยู่ดีนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออนะ อ่า ไม้นี้ผมเสียให้ตายเถอะ โอ้ ไม้นี้เสียนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ไม้ที่ห้าเสีย เพราะฉะนั้นไม้ที่สี่กับไม้ที่ห้านี้ถ้าหากไม่ได้ต่อกันนะฮะ ไม่มีสิทธิ์ไปไม้ที่หกนะฮะสำหรับทริคการเดินเงินแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นไม้ที่ห้าเสียกลับมาไม้ที่สี่ใหม่จ้านะ <laughs> กูต้องวนกลับวนกลับมาไม้ที่สี่ใหม่นะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ banker ยาวต่อนะครับ banker ต่อเลยนะครับ วันนี้ไม่ค่อยอ่านเข้าไพ่นะครับ เน้นเข้าร่วม ไม่เน้นเข้ารอบ <laughs> เน้นเข้าร่วมนะฮะ เน้นลงทุกไม้นะฮะ เออนะฮะ อ่านตามแบบอำเภอใจเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เพราะว่าผมลงไม่หนักไง พอลงไม่หนักมันก็เอออ่ะลงตามใจฉันก็แล้วกัน โอเคได้มาครับ ไม้นี้ได้มานะครับ ไม้นี้ได้มา อ่า ผมได้เจ็ดเขาได้หกนะฮะ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมยังย่ำอยู่ไม้ที่สี่กำลังที่จะเข้าไม้ที่ห้านะฮะ ยังไม่ไปไม้หกเจ็ดนะ เพราะว่าไม้ที่ห้าก่อนหน้านี้ผมเสียนะฮะ ผมก็เลยวกกลับมาไม้ที่สี่ใหม่นะครับ ตามสูตรการเดินเงินของเราต่อไป ไม้ที่ห้านะครับ banker หกสิบ บาทครับ banker หกสิบ บาทนะฮะ วันนี้จะไม่ค่อยสอนการดูเคล้าเท่าไหร่นะฮะ วันนี้จะมาสอนการเดินเงินซะมากกว่านะครับ จะมาพาเล่นพารีวิววิธีการเดินเงินแบบเหนียวอึดทนนะฮะ เออ เหนียวอึดทนป๊อกแปดนะครับ กินรับประทานไปสิจ้า เออ นะครับป๊อกแปดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมได้สี่ห้าต่อกันแล้วนะ ต่อไปผมไปหกได้ เออ ไปด่านต่อไปนะครับ ไม้ที่หกนะฮะ ไม้ที่หกนี้นะครับ เราจะเพิ่ม bet มาจากเดิมนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน เงินลงทุนเราคือ สามร้อย บาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน นั่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไม้ที่หกนี้ลงไปที่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ว่าจะลงอะไรวะ เอ้า ลงไม่ทัน ให้ตายเถอะ เอ้า เอ้า ลงไม่ทัน ขออภัยนะฮะ ผมมัวอธิบายอยู่นะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ผมคิดไว้ว่าไม้นี้ player ได้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะตัดอยู่นะ เรียบร้อย ไม้ไหนที่ไม่ลงท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าไม้ไหนที่คุณไม่ลงอ่ะ ไม้นั่นจะแม่น แม่นสัสๆโคตรแม่นเลยทีเดียวเชียวนะครับ แม่นชิบหายนะ แต่พอไม้ไหนที่ลงไอ้เหี้ยว่าวนะฮะ แพ้บ้าง แป๊กบ้างนะ <laughs> มันเป็นกรรมนะฮะ เออ นะฮะ โอเคนะครับ เราไปไม้ที่หกกันต่อท่านผู้ชม เราไปไม้ที่หกกันต่อนะครับ ไม้ที่หกนี้จะเป็นเงินลงทุน อ่า อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย บาทนะครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไปที่ player เลยจ้า นะฮะ อ่า อ่า ผมหก เขาสามนะฮะ เรียบร้อย รับประทานไปจ้า ไม้ที่หกจ้า ถ้าจริงๆ ถ้าสูตรนี้สำหรับคนที่แบบว่าอ่านเขาไพ่ที่ค่อนข้างเป็นแล้ว แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำเนี่ย สูตรนี้จะไม่ค่อยเข้าตากับคนที่เล่นหนักท่านผู้ชม สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ทุนน้อยแต่อยากเล่นยาวๆอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถือถึงว่าจะเสียแต่ก็เสียไม่หนักอ่ะ เสียไม่หนัก อ่า ล้มไม่เจ็บ เออ ตกพื้นแล้วไม่เจ็บอ่ะ ไม่จุกอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ไม้ต่อไปผมปล่อยแล้วกันนะฮะ ปล่อย ที่จริงว่าจะลงนะฮะ แต่ลงไม่ทันนะฮะ จริงๆกะจะปล่อยนะครับ ก็กระจิกกระใจอยากจะลง banker อยู่นะ เมื่อกี้เนี่ย แต่มันลงไม่ทันไง ว่าจะปล่อยแต่จะลงมันกระจึกกระจักเห็นไหมล่ะ ประจึกประจักประจึกประจักว่าจะลงก็ไม่ลง จักแม่มันเป็นยัง <laughs> นี่อย่างวะ เห็นไหม พอไม้แบบไม้พัดพาด ไม้จะลงอย่างเงี้ย ไม้อยากจะเล่นแต่เล่นไม่ทัน ไม้ที่จะเดาแต่ก็คิดว่ากล้าๆกลัวๆเนี่ยไม้พวกเนี้ยท่านผู้ชมเชื่อเหอะ แม่งได้ เหมือนเมื่อกี้ เออ ปรับ bet ไม่ทันด้วยว่าจะลง ร้อยยี่สิบ ไง ปรับไปมันใส่ สองร้อย มันก็ไม่ตามแผนที่เราจะเล่นสิ ถ้าผมจะลง ร้อยยี่สิบ ผมก็ลงได้เมื่อกี้เนี่ย เออ นะครับ อันนี้ลงก่อนเลยนะครับ ร้อยยี่สิบ บาทไปที่ player นะครับ ไม้ที่เจ็ด ร้อยยี่สิบ บาทไปที่ player นะฮะ อ่า ยังไง ยังไง โอเค ผมได้เจ็ดนะครับ ผมได้ไม้นี้นะครับ ต่อตอนนี้ผมไปไม้ที่เจ็ดแล้วนะ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุตินะครับ <laughs> สมมุติว่าไม้ที่เจ็ด แปดเนี่ย ผมเสีย ไม้ที่เจ็ดก็ได้อะสมมุติว่าไม้เมื่อกี้ผมเสีย ผมต้องวนกลับมาไม้ที่สี่ใหม่นะท่านผู้ชม ไม้ที่สี่ใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม้สี่ไม้ห้า ผมได้แล้วผมไม้ไปไม้ที่หกแล้วไม้ที่หกผมเสียอีก ผมก็ต้องวกกลับมาไม้ที่สี่ใหม่ สูตรมันเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไม้ที่แปดนะฮะ ไม้ที่แปดลงไปที่ player กดใส่ไม่ทัน มัวแต่ขี้แค้วนะฮะ ว่าจะกดใส่ร้อยยี่สิบกำลังใส่สิบสองรอบนะฮะ ได้แค่ร้อยเดียวไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า ผมบอดนะฮะตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า โอเค เขาบอดนะครับ เปิดสาม แต่เขาบอดนะครับ ผมเปิดไพ่ที่สี่ เอ้ยไม่ใช่ไพ่ที่สามได้สี่แต้มนะฮะ ตอนนี้ผมได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เออ นะฮะ ยาวๆเลยทีเดียวนะฮะ โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับ ไม้ที่ เก้า นี้นะครับ ไม้ที่ หก เจ็ด แปด เก้า ท่านผู้ชม หก เจ็ด แปด เก้า นี่ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนท่านนะครับ ถ้าหากท่านอยากเล่นยาวๆ เออ นะฮะ ไป่ะ ไม้ที่ เก้า ร้อยยี่สิบ บาทไปที่ Banker นะฮะ ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ นั่นคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะฮะ อ่า โอเค เปิดมาเลยจ้า ถ้าหากไม้นี้ผม ผมพังนะ ไม้นี้ผมเสียนะ ผมต้องวกกลับมาเล่นไม้สี่ใหม่นะครับ ไปที่ หกสิบ บาทนะฮะ อ่า แต่รอบนี้ไม่ใช่วันของวัน วันแบบนั้นว่ะ วันนี้มันเป็นวันของผมนะฮะ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ที่ไม้ที่ เก้า ผมได้นะครับ ตอนนี้ผม โอ้โห พอดีเลยนะครับ ผมไม่ได้ไปต่อไม้ที่สิบนะฮะ สำหรับห้องนี้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมพกทุนมานะครับ ในสำหรับวันนี้ผมพกทุนมาที่ สามร้อย บาทนะครับ ได้ทั้งหมดไป เก้าร้อยสี่ บาท ตีเฉลี่ยไปนะครับ ผมได้กำไรวันนี้ที่ หกร้อย บาทนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ กำลังดีเลย ถึงว่าผมจะเสียสูตรนี้มันสามารถเสียได้เยอะๆเลยนะฮะ แต่ว่าก็ยังคงได้กำไรอยู่นะครับ